อันนี้ก็มาส่งนะครับสิบก้อน เขาเปิดตัวแทนนะครับแต่ว่าผมบอกให้เขาเปิดในตะกร้า TikTok Shop นะครับนะ นี่ แล้วกดเข้านี่ เดี๋ยวเวลาจะกดส่งนะครับ อ่ากล้องผ่าน เวลาจะกดส่ง อ่า กดตรงนี้แล้วก็เตรียมจัดส่ง ถ้าเราจะฝากถ้าเรามาส่งเองนะครับก็กดตรงนี้ แต่ถ้าเราจะให้รถเข้าไปรับที่บ้านหรือที่ออฟฟิศเราก็กดตรงนี้นะครับอันนี้ผมมาส่งเองก็เลยกดฝากส่งตรงนี้นะครับ กดยืนยันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดพิมพ์ฉลากเลยก็ได้เพราะว่าเราอยู่ถึงจุดจุดหมายของเราแล้วนะอ่าอันนี้ก็เป็น สวัสดีครับ ทันไหม ทัน ทันเนาะ อ่ะ เครื่องไหนครับ กล่องนี้ยังไม่ส่งนะครับกล่องนี้เพราะว่าเขายังไม่ส่งที่อยู่มาให้ก็เลยถือออกมาเผื่อเผื่อเขาส่งที่อยู่มาจะได้ส่งให้เลยนะครับแต่ว่า ยังไม่เป็นไร <laughs> อาจจะไว้ส่งวันหลังก็ได้นะครับ อันนี้ฝนตกอันนี้ออกมาแบบเร่งออกมาส่งให้ทันกลัวลูกค้ารอนานนะครับ อ่า
ขอลืมบ้าน
นี่ครับยิงเลยคีย์เลยนะครับ เครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอ เดี๋ยวต่อไปอนาคตก็จะต้องมีเครื่องแบบนี้นะ เป็นเครื่องปริ้นแบบนี้ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วันข้างหน้ามันเยอะแน่นอนนะครับนะอาจจะต้องให้คนส่งเข้าไปรับเอง
ถ่ายรูปกัน มีอันเดียวเหรอ
อันนี้ส่งอันเดียวครับอันนี้สิบก้อนนั้นเนี่ยตัวแทน เห็นตัวแทนเข้ามาสามสองสามคนแล้ว
พี่เอาอันนี้ให้อันหนึ่ง
เดี๋ยวก็จะหมดเขตแล้วนะครับใครที่แบบเป็นตัวแทนน่ะใครที่เปิดบิลสิบก้อนจะไม่ได้ไมค์เลยนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวอีกสองคนสุดท้ายให้อีกสองคนสุดท้ายนะ ไม่ต้องให้ถึงสิบคนแล้ว <laughs> ขาดทุน <laughs> โอเค อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งพรุ่งนี้ก็ได้นะเขายังไม่แจ้งที่อยู่มาเขาอาจจะขับรถอยู่นะครับ
เอาไปไปแปะ
พอส่งเสร็จแล้วนะครับมันตรงนี้มันก็จะหายไปหมดเลย พอกดนัดรับมันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ พอนั้นก็จะมาตรงนี้ ใช้ก้อนใหม่ได้ยังคนนี้
ดังไปถามพี่คนนู้นเลย
เออ
คนนู้นเขาใช้เขาบอกว่าใช้ดีมาก
คนไหนครับ ฮะ สวัสดีครับ ตกใจเลยเหรอ